เอาแมน มันนอนอะไรตรงนี้วะ เมื่อคืนโทรไปก็ไม่รับนะเว้ย เป็นไรปะวะ แมน แมน ไอ้แมนเตือนแมน แมน ไอ้แมน แมน ไอ้แมน ไอ้แมน แมน แมน ไอ้แมน แมน แมน แมนไอ้แมน ไอ้แมนแมน ไอ้แมน คุณแมนครับ ไอ้แมนมันนอนนิ่งมาหายใจ ไอ้แมนมันนอนนิ่ง ไอ้แมนไม่หายใจครับครู ไอ้แมนไม่หายใจ ใครก็ได้มีใครอยู่ไหม ใครก็ได้ช่วยผมด้วย ใครก็ได้ ไอ้แมนใครก็ได้ช่วยผมด้วย ไอ้แมน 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 ไอ้แมน